คนลาวได้แต่สะใจและดีใจแทนคนไทยมากๆเลย เพราะว่าบ่ว่าจะมีเรื่องเหตุการณ์อิหยังที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับไทย แต่คนไทยสามารถที่จะซอยเหลือคนไทยด้วยกันแล้วกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของคนไทยกลับคืนมา เหมือนกรณีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกระเทย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งที่รังแกคนไทย แต่สุดท้ายนะคะทุกคนกระแสโซเชียลและกระแสในความรักสามัคคีของคนไทยทำให้หลายๆคนในประเทศเพื่อนบ้านได้รู้และได้ชื่นชมได้สงอยอ่ะแหงนหน้ามองเท่านั้นเองจ้ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าทุกคนค่ะ หลายๆ ครั้งหลายๆคราเนาะที่
เออโอเค
一泡就 OK 了。
โอเค
去酒店，平安酒店，OK。
เอาผู้ใด เอาผู้ใด
OK，那黄黄衣服的，OK，黄
เอาผู้ใด เอาผู้ใดเนี่ย
OK，黄衣服的，啊，黄头发，黄头发漂亮妹妹最漂亮的啊，对，黄头发这就他他他他，
ผู้ที่สองเนี่ย
耶，黄头发，哎，黄头发这这位，
ไปข้างคืน
打一拍就 OK 了。
เราบ่ไปอ่ะ เราว่าเราเฮ็ดแห้ง
哎呀，OK 了，打一炮 OK 了，OK 打一炮 OK，走，拜，
ใส่เข้า
打一炮 OK，
เราว่าเฮ็ดเจ้าที่
打一炮就 OK 了。
เราจะเห็นนะคะว่าคนลาวเนี่ยอ่ะโดนกระทำนะทุกคนโดนโดนชาวจีนกระทำโดนนักท่องเที่ยวกระทำหรือว่าโดนแม้กระทั่งที่ล่าสุดนะคะที่มีข่าวออกมาว่าอ่านายจ้างคนจีนนะทุกคน แล้วที่พม่าทำร้ายร่างกายแรงงานลาวนะทุกคนทั้งที่เป็นคนจีนนะ แต่พอเขาคิดว่าอยู่ที่พม่าแล้วเป็นคนลาว เขาคิดว่าทำคนลาวเนี่ยทำง่าย เพราะว่าอย่างเช่นใช่ไหมคะ เวลาที่มีปัญหา เวลาที่มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในลาว สักพักแล้วก็เงียบไป เรายังอ่ะหาสาเหตุอะไรไม่ได้เลย ไม่มีออกข่าวโน่นนี่นั่นเหมือนไทยเลย แต่นี่ค่ะทุกคนค่ะ เหมือนเตือนเลยว่าย้ำคนลาวที่ชอบดราม่าชอบว่าให้คนไทย ขอย้ำเลยนะคะ ทุกคนว่าคนไทยอาจจะไม่เคยเอาเรื่องหรือว่าเอาอะไรกับคนลาวมากมาย แต่ว่าคนไทยเป็นคนที่ฝังใจอยากให้คนลาวที่คิดและพูดไม่ดีกับคนไทยนะทุกคนดูเคสนี้เป็นตัวอย่างว่าอย่าได้ทำเด็ดขาด เพราะว่าเห็นไหมคะเนาะอย่างเช่นนะคะ ชาวฝรั่งเนี่ย คือเขาจัดหนักเลยนะ แล้วคนไหนที่คิดจะมาอยู่ไทยนะคะ ทุกคนขอย้ำเลยค่ะว่าห้ามเด็ดขาด ยิ่งเราได้เรียนรู้ ยิ่งเราได้สัมผัสนี่นะ โอ้โหว่า ไทยเนี่ยเป็น เป็นประเทศที่น่าอยู่มาก ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่บางคนบอกว่าน่าอยู่ตรงไหนมีการทะเลาะเบาะแว้งเขาทะเลาะกันเพราะว่าเขา เลือกที่จะมีเขามีความสามารถที่จะแสดงความคิดเห็น สามารถที่จะแสดงออก เขา มีสิทธิที่จะแสดงออก มีสิทธิที่จะพูด มีสิทธิที่จะทำ เขามีความคิดเสรีภาพ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้คนอื่นมากดขี่ หรือว่าดูถูกข่มเหง หรือว่ามาเหยียดหยามเชื้อชาติและวัฒนธรรมของคนไทย และ ไม่เคารพในสิทธิของคนไทยหรือว่ากฎหมายไทยนั่นเองจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ เราต้องขอชื่นชมอย่างมากนะคะทุกคนค่ะ อย่างเช่นเนาะกรณีนะคะที่บอกว่าอ่ะคนลาวได้แต่สะใจแทนคนไทยนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าทำไมถึงสะใจคนจีนที่อยู่ในไทยนะคะอ่ะคนจีนที่อยู่ในลาวค่ะทุกคนค่ะ เวลาที่คนลาวโดนกระทำโน่นนี่นั่นเราก็ได้แต่ออกข่าวสักพักหนึ่งแล้วเราก็เงียบไปโดยที่ไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่า อันนี้คือเราได้เห็นชัดเลยว่าอันนี้คือไม่จริงนะคะทุกคนค่ะ ไม่จริงแล้วก็ให้ความชัดเจนว่ามันเป็นยังไงเนาะคะ แล้วทุกคนเชื่อบ่คะในความคิดเห็นของหลายๆคนบอกว่าจริงอยู่ว่าระบบการ ปกครองของลาวกับไทยมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าในความเป็นจริงหลายๆคนต้องการที่อยากให้เป็นแบบไทยทุกคนค่ะ เพราะว่ายุคนี้คือ เฮาเริ่ม จะมีความรู้เริ่มที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบอกง่ายๆคือเริ่มที่จะฉลาดขึ้นนะคะ พี่น้องเฮาก็อยากจะแสดงความคิดเห็น อยากจะเว้า อยากจะพูด อยากจะสื่อสารออกไปในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร ในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะสมใช่ไหมคะพี่น้องคะเฮาก็อยากบอกอันนี้คือในมุมมองความคิดอันน้อยนิดของแพรวานะนะทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวก่ายนะคะ ทุกคนค่ะ แต่สุดท้ายเราได้แต่แอบมองอย่างเช่นเนาะ กรณีที่ ฝรั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคนค่ะ ขนาดนักมวยนะ ที่มาต่อยมวยอยู่ในไทยเนี่ย ขนาดหากว่า คนไทยแท้ๆเนี่ยเขายังไม่เข้าข้างเลยนะ ผิดเขาก็ว่าไปทำผิดค่ะทุกคนค่ะ นักมวยที่มาเตะอยู่ในไทย นักมวยคนลาวที่มาเตะอยู่ในไทยเนี่ย ขนาดโดนน็อกโดนอะไรแพ้น็อกแพ้อะไรเนี่ยเขายังรู้เลยว่า ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแก้ตัว แล้วคนไทยก็ไม่สนับสนุน คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง คิดแต่อยากเอา รู้ว่ายังไงเขาก็แพ้แต่ยังจะซ้ำเติมเขาอยากจะให้เขาหนักหรืออาจขั้นเจ็บปางตายก็ว่าไปได้นะคะพี่น้องค่ะแต่คนไทยเห็นไหมคะไม่มีเลยมีแต่กลับว่าไม่ดีอย่าทำแบบนี้ เสียหายทั้งคนไทยยังไม่พอ เสียหายทั้ง อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเครดิต มวยไทย คนไทยนะทุกคนให้ความสำคัญกับทุกๆอย่าง และหลักๆเลยเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นอยู่ในไทยเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในไทยจริงๆอ่ะ จะมีน้อยมาก แต่หลักๆและถึงจะมีเยอะแต่ว่าคนไทยเขาก็เคลียร์แล้วก็ เกลี่ยกายคือ ออกข่าวให้ชัดเจนพี่น้องคะแพรวาไม่รู้จะใช้คำไหนเนาะให้มันเป็นคำที่ดูสุภาพและถูกต้องนะ คือ บอกง่ายๆซะค่ะพี่น้องค่ะคือเขาจะให้ความกระจ่างชัดเจนแล้วก็มีที่มาที่ไปเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะพี่น้องค่ะเขาจะไม่ปล่อยปละละเลยเหมือนที่บ้านแพรวาเนาะคือที่บ้านแพรวานะคะที่ลาวเนี่ยคือจะปล่อยปละละเลยแม่นบ่ค่ะถามว่าปล่อยปละละเลยถึงขั้นแบบว่าบ่อันนี้เลยบ่คือปล่อยปละละเลยนะทีนี้คือ คือเฮาหูอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ถึงขั้นว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนคือรู้อยู่อะ แต่ว่ามัน เอาผิดหยังบ่ได้บอกง่ายซะก็คือปล่อยไปเลยตามเลยเท่านั้นนะพี่น้องคะปล่อยไปตามยถาก็เลยเราแบบพอเห็นอย่างนี้นะคือสะใจมาก อยากจะให้ที่เราเป็นแบบนี้มากได้แต่อิจฉาได้แต่แหงนตามองได้แต่แหงนหน้ามองโอ้โห รู้ลึกรู้จริงรู้ถึง ซึ้งใจ เอาจริงๆนะคะทุกคนค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องคะคลิปนี้พี่นี้นะคะแพรว่าก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะหากชมมาฟังแล้วนะคะมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะคำพูดคำจาไหนนะคะที่หากว่าแพรวาพูดผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศนำเด้อจ้าที่เขามา รับชมรับฟังค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อจากพ่อแม่พี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้น้องแพรวาเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ